จับเสียบมานี่มามานี่มา มาให้พี่เสียบ
Let's get on a rocket ship and ride to the moon.
อ่าสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะพาไปเล่นไมเคิลสายจับแทงกันนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่า perk ผมไม่มีเลยนะไมเคิลจริงๆผมแทบไม่มี perk ตัว killer เลย ซึ่ง perk ที่ผมเอาไปก็เอ่อเอาไปประมาณเนี้ยไม่รู้นะครับว่า perk มันจัดยังไง ผมก็แบบไปตามที่แบบผมพอเข้าใจนะ ผมว่าผมจะต้องได้แข่งคนสักคนสองคนอะเกมเนี้ย อ่ามะม่วงเป็นเหยื่อแล้วนะครับเมโคมัส ผมบอกเลยโดนผมแน่ซึ่ง perk ผมมีน้อยมากนะครับผมบอกแค่นี้ อาจจะเห็นว่าทำไม perk ผมโคตรน้อย เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นฆาตกรนะครับ อ่าเราก็เจอเขาแล้วครับหนึ่งคน อุ้ยเจอเมโคมัสก่อนเลย เอาไปเอากาไว้ดีกว่านะครับ อุ้ยอย่ามาพร้อมกันดิเรากูดไม่ทัน เขาจะสงสัยเราไหมเนี่ยว่าเราเป็นจับแทงหรือเปล่าเห็นเราดูนานๆ ผมยังไม่เก็บ perk แมงมุมกับเมโคมัสเลยนะครับ คนนี้เขาน่าจะรอดนะถ้าผมอ่า ไม่อย่างนี้เขาอะไม่จับแทงเขาเพราะว่าดูดจนตัวแดงมันก็ไม่เต็มขั้นสามนะครับ เฮ้ย แอบ ผมกลัวไม้นะทุกคน อุ้ย โหดเกินน่ะตาหน้าผมเฉย โหดเกิน มานี่มา ผมอยากแทงเขาว่ะผมต้องไม่ดูเขาเยอะ มีคนเนียนนะผมเห็นคนเนียนนะ อ้าว ผมว่าคนนี้เหยื่อรายแรกของเราวะ โอ้โหดูโคตรช้าเลยนะครับเพื่อนๆถ่ายอย่างนี้ อ้าวโดดลงไปเปล่าไม่โดดขึ้นไปต่อนะฮะ อยู่ไหนแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหเร็วเกิน เร็วเกินตามไม่ทันแล้วเนี่ยโดดไปแล้วจะมาจู๊กเด็กผมเหรอครับ เอ้าไม่ใช่ ผมบอกเลย ตายครับคนนี้ บอกว่าสั่งตายอ่ะบอกแค่นี้ อุ้ยผมจะลงไม่ได้นะอุ้ยยังไง ดูดยากนะครับเพื่อนๆมาให้ผมดูดคืบเครื่องก่อนนะ แต่นี้ปั่นกันดีโห เราเพิ่งลองเล่นไมเคิลสายจับแทงครั้งแรก อ่อนให้เราหน่อยก็ไม่ได้ สงสารผีตาดำๆบ้างเถอะ อุ้ย ตามครับตาม ผมไม่เจอเมคโคมัสเลยนะผมอดเก็บ perk แมงมุมเลยอะ ผมอาจจะโชคร้ายหรือเปล่า อ้าวมาทางนี้ก็สวยดี สวยดี อุ้ยได้เวลาแล้วทุกคนได้เวลาสนุกแล้วซี่ ได้เวลาสนุกแล้วซี่ อุ้ยพับไม้รีบพับจัดกลัวโดนแทงนะ เขาก็นึกว่าคงไปตีเคียวล้มนะ นี่เป็นไงหรอวะนั่น ไม่พลาดโผล่หน้ากลับมาเลยเราอะ จับเสียบไม่น่าโผล่หน้ากลับมาเลยเราอะไม่งั้นผมไม่เห็นแล้วผมงงนะฮะผมเล่นไม่ค่อยเก่ง อุ้ยตายเฉยเลยอะครับ อุ้ยเพื่อนๆครับตอนนี้ก็คงแบบ หน้านี้ มันแทงตายเลยเหรอวะ มันจะฟังเสียงวิปเปอร์ไปนะ อยากเจอเมคโคมัสมากเลยเนี่ย อ้าวหลุดระยะ น่าจะอยู่ในโรงงานหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้อ้าว ปั่นพังเฉย เขาอยากจุกปะเนี่ย ชอบเลยคนอยากจุก อ้าววิ่งไปนู่นแล้ว คอเด็ดหรือเปล่าคอเด็ด ไม่เนียนครับอ๋อเมคโคมัส มะม่วง อะไรครับเป็นอ่าออกมา อ่าได้ perk แมงมุมแล้วครับ ผมอยากเจอคุณมานานแล้วอะเมคโคมัส ผมนี่แฟนคลับเลย ขอดูดด้วยดูดจนตัวแดงอะคนเนี้ย เฮ้ยผมกดไม่ติดวะดูดไม่ติด ไปไงเลยวะ อ้าว สวยกี่อ้าว ไฟฉายผมว่าคนนี้ไม่ได้แล้วว่ะต้องฆ่าแล้วว่ะ ไปไงเลยวะ วิ่งวิ่งมางี้ ขึ้นเนินก่อนนะครับได้เปรียบ ขึ้นเนินมันจะได้เปรียบ วิหายเลยครับ เอาใส่เงียนด้วยสิคนนี้ อ้าวมีคนปั่นเครื่องนี้ไว้ วิ่งกระโดดหน้าต่างไปแล้ว นายหรือเปล่าที่มาเป็นของเราอ่ะ ผมถามจริงๆว่านายหรือเปล่าที่มาเป็นของเราอ่ะ ข้ามตามแม่งเลยหน้าต่างการหน้าต่างกูก็ไม่มี ได้สักหนึ่งทีผมก็โอเคแล้วครับ พี่ให้ผมตีหน่อยหนึ่งที ให้ผมตีหน่อยหนึ่งทีเมาส์ผมไม่ค่อยดีนะ ได้ตีคนก็โอเคแล้ว อุ้ยวิ่งติดว่ะ วิ่งติดว่ะบริจาคเมาส์ให้ผมหน่อยนะครับ เมาส์ผมไม่ค่อยดี วันนี้เรากูเยอะแล้วเราไปแขวนบ้างดีกว่า แต่มันต้องมีคนหนึ่งอะครับที่ไม่โดนแทง ที่เหลือนะครับโดนหมดแน่ไม่คมว่าเขาฉายไฟฉายนะ ผมแค้นส่วนตัวเนี่ยผมจะเอาเขาให้ได้อะบอกแค่นี้ จะเอาเขาให้ได้ เฮ้ย แวบแวบ ไม่ต้องหรอกเมคโคมัส เธออะที่สุดในใจเราแล้วเราบอกแค่นี้เลย ต้องทับไม้แล้วครับน้องๆอ้าวฉายไฟ คิดว่าผมจะหลุดเหรอครับหูฟังผมอีสปอร์ต หูฟังผมอีสปอร์ตแล้วก็ยินเสียงทุบฝีเท้าของเธอ มานี่มามานี่มา มาให้พี่เสียบ พี่ไม่ไหวกับหนูแล้วนะ หนูเม็ก อืมโยนทิ้ง บอกแค่นี้ ไม่ต้องพูดเยอะ อย่าให้พี่โกรธ ผมก็ไม่ค่อยหักครับเอ่อฆาตกรสายแบบ ซุ่มๆด้อมๆมองๆเงี้ยมันไม่ใช่ใช่แนวอ่ะ ผมมันต้องไล่ทุบไล่ตี วิเจอแล้วพ่อหนุ่มหัวโล้น ทำไมไม่เห็น อุ้ยวิ่งแล้วนะ วิ่งแล้วนะ นายน่ะต้องโดนแขวนจนตายไงรู้เปล่าเราไม่เสียบนายหรอก เพราะเราดูนายเยอะแล้วเราดูนายเยอะแล้วอีกคนผมยังไม่เห็นหน้าเลยนะเขาเนียนจริง อุ้ยหลุมอยู่ตรงนี้นะทุกคน อ้าว หลุมอยู่ตรงนี้นะ เราจะไปแขวนแมสนั้นเลย อีกคนเขาจะได้ไม่อ่าหนีจากหลุมได้ หนีลงหลุมเออไม่หนีจากหลุม ผมก็พูดไปมั่วนะครับมาผมก็กดไม่ติดนะครับแม่งก็ไม่ตีสักที ไปกันเถอะพี่โล้น ผมจะพาพี่ไปแขวนแมสนั้น จะหลุดไหมเนี่ยไม่หลุดหรอกมั้ง พี่โล้นอ่ะผมชอบพี่มากเลย จุกอย่างเก่งอะครับคนนี้ ไปใกล้เวลาล่าที่เหลือแล้ว วิเขาปล่อยนะทุกคนเขาปล่อยนะ ผมรอปิดหลุมเลยถ้าเขาปล่อยอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยกูต้องรอปิดหลุมไม่ได้ไม่ได้ กูให้ล้มตรงนี้แหละ นี่ ดับฝันดับฝัน ดับฝันเด็ก ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจ ผมผิดไปแล้ว อุ้ยเก็บสี่เฉยเลยครับผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย นี่แน่ ไม่กะมาเอาแต้มอยู่แล้วผมกะมาฟันคน นี่แน่นี่แน่ โอเคนะครับเพื่อนๆไมเคิลสายจับแทงสำหรับฉบับผมก็คงเป็นอย่างนี้ นะครับสายจับแทงก็ได้แต้มแค่สองหมื่นนะ นี่ผมก็แขวนคนไปด้วยมันก็ได้อยู่ นี่ครับฆาตกรผมแรงสิบห้าเองจะเอาอะไรมากครับ นี่คนนี้โดนผมแทงไปได้สามพันน่าสงสารมากเลย สายมันก็ไว้คลายเครียดได้ครับเล่นเพลินๆเล่นมันๆ โอเคครับถ้าอยากได้แต้มก็เล่นสายอื่นนะครับโอเคบ๊ายบายครับ